เดี๋ยวมาเรื่องความรักของเราบ้าง
สายเปย์ค่ะสายเปย์
ทุกเทศกาลเป็นทุกคอนเทนต์เลยยังไง
เดี๋ยววันวาเลนไทน์แล้วนะพี่ต้องรอดู
มัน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 กดดันนะเพราะว่ามันจะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆทุกเทศกาล
แต่ละปีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเราแบบว่าหาอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันน่าประทับใจอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้แบบไม่ได้มองว่าแบบเล่นใหญ่ แต่ว่ามองว่าแบบว่าเฮ้ยถึงเทศกาลนี้แล้วทำแบบนี้ดีกว่า ยังไม่มีใครเคยทำพี่เขายังไม่เคยได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเลย
จริงๆเราว่าเป็นสายสาวสายเปย์อยู่นะเปย์หนักทุกแบบ
เปย์หนูเปย์อยู่แล้วไม่ก็คือแบบก็ยินดีให้ค่ะ ก็คือแบบก็ให้ทุกคนแหละถ้าแบบเรารักใครเราก็ให้
อ่ะถ้าพี่ถามว่าระหว่างเรากับระหว่างตรงๆใครเปย์มากกว่ากัน
โห อันนี้ไม่รู้เลยอะแต่ว่าหนูว่าก็ทั้งคู่นะ แต่หนูก็ไม่เคยมานั่งวัดกับพี่ตรงว่าแบบใครให้มากกว่า แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราให้เขาเขาให้เรากลับอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะทั้งคู่
อย่างหลายคนบอกการให้ของเราเป็นการทำคอนเทนต์หรือว่าเป็นการให้จากใจจริงๆตรงนี้รู้สึกยังไง
ให้จากใจค่ะ เพราะว่าถ้าทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ว่าถ่ายคลิปอยู่บ้านก็แบบก็ทำคลิปได้
เออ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 
แต่ว่าอันนี้คือแบบรู้สึกว่าอยากให้จากใจแล้วก็อยากให้มันดูแบบว่าเป็นที่จดจำในในในความคิดเขาตลอดไป ต่อให้เขาไม่ได้คบหนูแต่หนูก็อยากให้เขาจำหนูได้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าเออเท่าไหร่ก็แบบลงทุนให้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์
แต่มันก็จะพร้อมมาพร้อมกับกระแสดราม่า
ใช
ทำอะไรก็จะดราม่าไปไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเลย
่ ก็คือหนูเป็นยูทูบเบอร์อ่ะหนูทำอะไรหนูก็ต้องถ่ายคลิปอย่างมาวันนี้หนูก็ถ่ายคลิป
อืม
คือหนูไปไหนหนูต้องถ่ายคลิปไว้อยู่แล้วเพราะว่าหนูคือยูทูบเบอร์เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรมันเป็นคอนเทนต์เราได้เราลงคลิปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าเวลาทำอะไรพี่ตรงมันก็ถ่ายคลิปตลอดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มองว่าเป็นคอนเทนต์แต่ว่าแค่ทำให้ด้วยใจ
งงไหมบางดราม่าอยู่ๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีต้นตออะไรอย่างเงี้ย
ไม่งงค่ะก็เข้าใจแหละเพราะว่าแบบก็เคยถามเพื่อนๆเหมือนกันว่ามองยังไงอะไรเงี้ยบางคนเขาก็แบบอาจจะมองว่าเอ้ยเล่นใหญ่แบบว่าคอนเทนต์ก็แล้วแต่คนมองแต่ว่าในมุมหนูก็คือหนูอยากให้พี่เขาจำหนูได้ตลอดไป
แต่นะวันนี้เรารอดมาได้ไงเพราะว่าหลายคนจะสบประมาทว่าคู่เราไม่น่าจะสามเดือนแต่นี่คือ
ค่ะ
หวานกันอย่างต่อเนื่องและหวานอีพีขึ้นเรื่อยๆ
ข้ามกันมาตลอดทุกซีซั่น
นี่เพิ่งจะเกือบหนึ่งปีเอง
ก็ใช่ไงแต่เหมือนว่าพอแบบว่ารอดมาทุกคำคอรหาหมดเลยเรารู้สึกยังไงบ้างเบส
คือเราอ่ะใช้ชีวิตปกติมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็เหมือนคนเป็นแฟนกันทั่วไปอะค่ะไปกินข้าวไปช้อปปิ้งถ่าย YouTube เล่นกันถ่าย TikTok เล่นกันถ่ายรูปเล่นทุกอย่างเป็นแบบคนธรรมดามากเราไม่ได้มองว่าแบบเอ้ยวันหนึ่งมันจะแผ่วหรือว่าไม่คลั่งรักกัน คือเราทำให้มันทุกอย่างเป็นปกติมันก็เลยอาจจะดูแบบว่าเอ้ยหนึ่งปีแล้วยังรักกันอยู่ก็คือก็รักกัน